วันนี้วันที่10กุมภาพันธ์2568เป็นวันที่39ในการสมมูรณ์ทำคมเพียรที่ข้าพเจ้านายจุฬาพินทุระขอถวายเสียงสวดสรยายพระสุภาพริษและมนต์ต่างๆถวายพระพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเจริยบูชาและบบาทชาวทัหลายขอเจริญพระเจ้าอยู่รัตมนิสติการุณย์ไดม่สนุนทจดจ่ในอภิระพยัญชนะในบทสวดต่กตนื่องด้วยเธอดบทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสัมันตาเจ้ากาวเดสุอัตตราคขจันตุเทวดาสัต สถานมังมุนีราจสาสุนันตุสสามกมกะทางสังเกีการมีจดุเปยขี้ศิขาราเตเตจันติดิขิพิมาในดิเปยะเทจักาเมตตรุว่านักในเคหาวระตุมีเดเตปุมาจะเยนตูเทวาเชลทาราพิสมียัตภันตนาคารติทันตาสันติเกยังมุนีวาราจันังสาตบุญมสุนันตุธรรมะโซนากาโรยัมมุนดาธรรมะโซนากาโรยัมพันนาธรรมะโซนากาโรยัมพัฒนาบทที่สอง ปูชาพระรัตนตรัยอินนาสกเาเรนะพุทธังปูชย,ยามะอินนาสกเาเรนะธรรมังอภิปูชยมามะอินนาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามกาบพระรัตนตรัยอนัสมาตโตขวาผู้ตามพระว่ตัง,ตงอภิวาเทนิสวัสดิ์ตัวพระครวตตโมธรรมังนิมัสานิสุปฏิปโนพระควตโตสาวสงโฆสังฆังนะมานิบทที่สี่นัมการสิติคาถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าไตรสนาคมพุทธังสนังขจามิธรรมังสนังขจามิสังขังสนังขจามิทุติยมปีพุทธังสนังขจามิทุติยมปีธรรมังสนังขจามิทุติยมปีสังขังสนังขจามิตาติยมปีพุทธังสนังขจามิตาติยมปีธรรมังสนังขจามิตาติยมปีสังขังสนังขจามิบทที่หก สัตถิยาคาน้นที่มสังยังพุทโธเมสังวรังอเตนะสัจจวนสติเมงตุสัพพทาน้ทมสังยังธรรโมเมสังวรางอเตนะสัจจวนสติเมงุสัพพธาน้มสังยังสังุเมสังวรังอเตนะสัจจวนสติทมตุสัพพทาบทที่เ

วิสาบุคตาอิสัมบกโตสาวสังกูอังนโยปังนิยังถิเนโยเฉดีเกยโยตระบุญนักเกตังโลวัตถิบทที่ห้าลัตนาสูตรบทที่สิบลัตนาสูตรยานิธาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอัตตลิเกตสัพเพวะภูตาโสวนาภะวันตุอะทสักกัจจานตุภาชิตัง ัสมาหิภูตานิสาเมธะสาเปเมตตังกะโรธามานุสิยาปชายะทิวาจาระรัตูจะหะรันติเยมะลิงกัสมาหิเนลักขะถะปัปปะมัตตายังกินจิวิตังอิทาวาหุหลังวาสาเกสุวายังรัตนางปณีตังนะโนสะมังอัธิตถาคาเตนะอิธัมปีผู้เทระทางปุตังเอเตนะเสจนะสุบันติขันตุ ขยังวิลาคังอะมะตังปะนีตังยะทัชชะคาสักยมเนสมาหิโตนาเตนะธรรมเณนะสัมมติกิจิอิธรรมปีธรรมเณรตัะมีตังอิเตนะสิจนะสุปันติวัตุยมพุทธะเสถโวปะริวันนะเยสุจิงสมาธิมานันตะฎิกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสัมโมนะวิชติอิธรรมปีธรรมเณรตัะมีตังอิเตนะสิจนะสุปันติวัตุ เยปุขาอัฏฐสตังปะสัทธาตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักกิเนยยาสุขาตัสสะสาวกาเอเตเอเตสุทินานิมหาภราณิเอเตสุทินานิมหาภราณิอิธัมปิอิธัมปิสังขีระตัมิตังเอเตนะสัจเจนะสุเบณเตนยเยสุปะยุตตา มะนาสาทันเฮนะนิกามิโนโคตะมะสาสะานมหิเตปติปตาอมาตังวิตถามุธานิพุติมคุณชะมานาอิธรรมปีสังเครตังมุตังอิเตเนะสุจินาชนินติทงตุยะทินทะคิโรปัทวิงสิโตสิยาจตุภิวาเตภิอสัมปะกรมปิโยตุปะมังสับพุิสังวะธา,ามิโยต อายะสัจจานิอเวจจะปัสสติอิธัรมปิสังเกตทำงปต่างอเตนะสัจจนะสมณติหงตุเยอายะสัจจานิวิภาวะยันตีคัมภีร์แลเป็นเยนะสุเตสิตานิกินจาปีเตหุนติภูสัพพมาตาณเตพระวังอัฏฐะมะมาที่ยันตีอิธัมปิสังเกตทำไปตางอเตนะสัจจนะสมณติหงตุ สหวัฒนศาสนาทัศานะสัมปทายะตะยัตสุธรรมมาชะหิตาพระวันติสังยาทิฏิวิจิกิตชิตันจะศีลพะตังวาปิยะทัติกินจิจัตูหะพายเยหิจะวิปปมุตโตชะจาพิภานานิอภพโปกาตุงอิธามปิสังคิตตังมุตมังอิเตนะสิจนะสม,ม,มุเิธันตุกินจาปิโสก,กรรม,มัง พระรติปปาปกังกายีนวะวาจ,จาลิธาเจตัสสาวะอะภาพโพโสตัสสะปฏิจชะทายะอะภาพภัตตาทิฏฐะปทัสสิปทัสสะวุตตาอิธัมปิสั่างกิธรรมมีดังอิเตนะสิสนสุบัญญูตัวานาปภูมิเพยยะถาปุสสีตักเคคิมหานะมาเสปะทะมัตสมิงคิมเหตะทุปะมังธรรมะวาราเทศยินิพานะคามิยง พระรามหิตายะอีธรรมปีพุทธะตังมีตังเอเตนะสิจนะสุลติหัวโลกะลันด้วะลาโทวะลาหะโลนุตะโรธรรมะวารังเทศยิอิธรรมปีพุทธะตังมีตังเอเตนะสิจนะสุลติมัณฑุขีนังปุรานังนาวังนัตถิสัมภะวังวิรัตตจิตตายะติเกอพระวสเมิงเตชีนะพีชาอะวิรุณหิฉันธานิพันติทีลายะทายัมปทีโป di tampi sangkiratambil tangi tena sejena suatu yang dikapal tani semangat anikuma iwa yang yg atau rikir agak tangki pemusapuji tangkutang namasama suatu yang diaput anis magatani kumani wayani water gil kaya tangki pemusapuji tangan sama suatu yang diaput anis magatani kumani wayani water gil agak tangki pemusapuji tangan sama sama suatu untuk roti siber tiap belit สัพพรบพตสะสันตาบว่ิ่ตสัมปะดามกันตนีปตจตรองเระว่าสติโยวิวัติตสัพพโลกววตัวมาตเพราะพะวันตราโยสุกีที่ไโกเพราะว่อภิวาทนาสีริจังอุทาปจัยโนจตโรธรรมาวัตตันติอายุบโนสุขังาังบทที่สิองอธิตตปริยาญาติอุมสุตังอการสมยังพัะกวาพะยาย่งวิหารติพะยาสีเสสทิพิกุสหัสเสนาตตโรโลกว่าพิกุอามันเตจิ สัพังพิฆเวอธิตังกินจาพิฆเวสัพังอธิตังจักขุ้งพิฆเวอธิตังรูบาอทิตาจักขูวิญญาณังอธิตังจักขูสัมผัสโสดิโตยามไิทังจักขูสัมผัสจักปัจจยาวปัจจติเวได้จังสดขังวาทุกขังวาอาทุกขังวะจุขังวาตเบียทิตังกินาอทิตังยิตังลาคาคินาโทสักินาโมหกินาอทิตังชาติยาชรามะเรนะโสกินิเบริเตเวทุกขิโทมานัสเซนิอุปายาเซนิอติตติวัตถามิโทตังอธิตา สูตรตามกิรนังที่ทางโสูตรธรรมพัทโสที่ตัวยังมีทางโสูตรธรรมพัทสัพพัชยาอุปัชชติเวทที่ทางสุขังวาทุกขังวาทุกข์ข้าสุขังวาตามเพียรที่ทางเทนะธิกทางอธิทางลาหคินาโุสัคิหาโมหกินาที่ทางชาติยาชะลามาระเรนะโสเกหิบริเทวทุกเกหิโพมนาเสหิอุปยญญาเสหิอธินาติวัฏามิการังอาทิตยทางคันธาอาทิตาคณะวิญญาณังอาทิตย์ง คนะสมบัติวตัวยำไปทางคนะสัติจักรรยาวปัจจทติี่เวทายต่งสุขังวาทุก in ังวาทุกสุขังวาตามปี่ติังเกณยอาทิตางี่ตั้งราคินาโทสะกินาโมหะกินาโทหะกินาที่ตั้งชาติยาชะลาเมลินาโทกวิริเตวิทุกีโทมนรสเสอปยาเจหิอาทิตันติวะทามิชิวหาอาทิตตาละสาอาทิตาชิวหาปนยอที่ตังชิมาสมบัติส่วที่ตัวยำไปทาง ชาสัมปัสปัจจยาุปจติเวที่ตงสุขังวาทุกังวาทุกขมัสุขังวาตัมเยที่ตางกินที่ตังที่ตลากินาทุกินาวมกินาทีตังชาติยาชะรมลเนัโสกินบริเทวทุกีนทุกขมนนเสปัเิติวาเทอมีกาโยที่ตัวพุทธภาทิตากายสมญาณังทตังกายสัตโตที่โอยามเงกายสมัตปจยาวปัิเวที่ตงสุขังวาทุกังวาทุกมัสุขังว่าตัมเีย์ที่ต่ากินน่มที่ตนาที่ตางลาติยา เชรามะระเนนะโซกิงวิลิเทเวนทุกเกีตัวมนัสเซอปัญญาเซหอาทิตตติว่าามิมโนที่ตัวธรรมามิตามโนวิญญาณังที่ทางมโนธรรมปัจโจรทิตัวยามุทางมโนธรรมปัจจปัญญจ้าวิสัติเวทายังสุขังวาทุกังวาทุกข์ก็มาสุขังวาตามไปทีตังเกียร์นัติตังนัตังตาคังตินาทุสิกนาโมหกินาทิตังชาติยาเชรามะเลเนนะโซกิงวิลิเทเวนทุกเกี่ยงตัวมนัสเซอปัญญาเซหอาทิตตติว่าามิเอวังปัจฉังพิกคเวสตตวะอริยสาวะโก จากครูสมัยกีนี่ปินทัติดูเปนสุพีนี่ปินทัติจากครูเญียเนปีนี้ปินทัติจากครูสัมผัสเสปีนี้ปินทัติยำปีทางจากครูสัมผัสจากปฏิยาปฏิเวทให้ตังสุขังวาทุกังวาทุกข์มาสุขังวาตัสมิปกีนี้ปินทัติโสตาสมิปกีนี้ปินทัติสเตสุปีนี้ปินทัติโสตาเญียเนปีนี้ปินทัติโสตาสัมผัสเสปีนี้ปินทัติยำปีทาง

กายสปีนี้ิดท่าทีผทาเสปีนี้ผิดท่ากายวิญญาณในปีนี้ิดท่าทกายสัมผัสเสปีนี้ผินทติยังไม่ทางกายสัมผัสสัจจยาอุปันสติเวทที่ทงสุขังวาทุกังวาอุกขมสุขังวาแต่จะมีปีนี้ผินทติมานันจะมีปีนี้ินท่าทีทำเมสุปีนี้ินท่าีมโนวิญญาณในปีนี้ผินทิมโนสัมผัสเสปีนี้ผิดท่ากยังม่ทางมโนสัมผัสสัพจยาอุปัชฌิติเวททวาทมสุขังวะทุ ตัดสมิงวิมุตตะมีติญาณังวันติข ah ah ีนาชาติอุสิตังพมัจจยังกตังกะเงยังนาปะรังยิทัตตาญาติปชานาติติอท้ามวจจาพัพวาอัตตะมะนาเตพิภูตโกโตภาจิตังยิมสมิงพี่นันทวงยิมสมิงจะปานาเวยยกนั้นเสวิงคันยะมาเนตัสสะพิภุสหัสสัตสะนุภาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุขิมสุติ บทที่สาสิบสามอนันตะลักขณะสุตังนี่วโเมศุตังอีกังสงยังพระกวาพานาสิยังยีฐานะติอิสิปัตเนมีฆาทายยตตะโรพระกวาปัญจวัคคียยพิคุอามันมาเตสิรูปังพิฆเวอะนัตตารูปัญจะอิทางพิฆเวอัตตาอภภาพวิสานิยทังรูปังอภรณยัตสังวัตเตยะตลาภิธาจะรูเปเอวเมรูปังข้อนตัวเอวเมรูปังมา อโหสิติยธรรมาจขุพิคเวรูปังนัตตาตัสมารูปังอปัตยสังวัตตินัจลพติรูเปเอวังเมรูปังหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนานัตตาเวทนาจะมีทางเพียวเวอัตตาอภะวิสานะมิทางเวทนาอภัตยสังวัตยะราเพิตาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาหตัวเอวังเมเวทนามาโหสิติยธรรมาจขุพิคเวเวทนานัตตาตัสมาวทราปังเวทนา ยะเอวเมเวทนาหัวตัวเอวเมเวทนามาหัวสติสัญญาณนตาสัญญาจาหีทางพิเวอัตตาอภาพวิสระหน้าหีทางเวทนาภาทยสังภัทะยัเัิดถาจะสัญญายะเอวเมสัญญาหัวตัวเอวเมสัญญามาหัวสติยสมานจะโคพิเวสัญญาณนตาตัสมาสัญญาภาทยสังภาทะตินัจารับฏิสัญญายะเอวเมสัญญาหัวตัวเอวเมสัญญามาหัวสติสังขารนาตาสังขารจาหีทางพิเวอัตตาอภาวิ สังสุน eh ah ัยทางสังขารตาภาทธายสังวตตโยงแะเพทาจะสังขาริสุเองเมสังขาราของตัวเองเมสังขารมาอะเหสุนติจะสมาจักภูพิเกเวสังขารนัตตาตสมาสังขาราภทายสังวัตตันตินาจะลพติสังขาริสุเองเมสังขาราของตัวเองเมสังขารมาอะเหสุนติวิญญาณนัตตาวิญญาณนัจหิทางพิเกเวอตตาอภิสานัยทางวิญาณ์พทธายสังวตตินัจะ สังวัตเตยะตรับเพทะจะวิญญาณในเอวเมวิญญาณังของตัวเองเมวิญญาณังมาอมุสติัสมาจะโคพิกคเวสัญญานังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภารไชยสังวัตติน่าจะรับปฏิวิญญาณในเอวเมวิญญาณังของตัวเองเมวิญญาณังมาอหุสติตังกิมัญจาพิกคเวรูปังอนิจจังวาอณิจังวาเตนิจังพันเตยยปนันอณิจังทุกครั้ง ว่าตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัปปนานิจังทุกขังวิปปะตินามัธรมังกัลังคุตังสมุทติปัสสิทวงออตังมะมะเอโซหามัจจะมิเอโซมีอัตตาติโนเหิตังปันเตตังกิมัญญาธาพิฆเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวะติอนิจจาพันเตยัปปนานิจังทุกขังว่าตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัปปนานิจัง ทุกครั้งวิปริณามะธรรมังกัลลังคุตังสมุปุปสิทวังอิตัมมะอิสุหามัตตมิเอโสเมอัตตาติโนให้ตังปันเตตังคิมันเนธาภิปเวสัญญานิจจาวะอนิจาวาติอนิจาพันเตยปะนานิจังทุกครั้งวาตังสุขังวาติทุกครั้งปันเตยปะนานิจังทุกครั้งวิปริณามะธรรมังกัลลังคุตังสมุปุปสิทวังอิตัมมะอิสุหามัตตมิเอโสเมอัตตาติโนให้ตังปันเตตังคิมันเนธาภิปเวสังคาลานิจจาวะอนิจาวาติอนิจา ปันเตียบันนานิจังทุกครั้งว่าตังทุครั้งว่าเตทุกครั้งปันเตียบันนานิจังทุกครั้งวิปปะรินามะธรรมังกลังนุ่ตังสมุนุปัสสุตุอิตังมะมะอิสามัสสมิเอโซเมอาตาติโนหิตังปันเตตังกิงมณญญตถาพิคือเววิญญาณังนิจังว่านิจังว่าตินิจังปันธุเดยบันนานิจังทุกครั้งว่าตังทุครั้งว่าเตทุกครั้งปันธุเดยบันนานิจังทุกครั้งวิปปะรินามะธรรมกลางกลังนุ่งตังสมุนุปัิโสสุตุอิ ตัสมาติหาพิฆเวยังกินเสรูปังตีตานะครับประจุปนันาชตตังวาพะกิฏาวาเอลาลีกาวาสุภูมาหินังวาปณิตังวายันทุเดสันติเกวาสัพังรูปังในตังมากในสุหามัสมินาเมสุอัตติยิวะ่ามีตังยิธาบูตังสัมะปนายะทะนะฟังยากาจิเวทนาอติตานะครับประจุปนานาชิตตัวาพุกิฏาวาโอลาลีกาวาสุภูมวาหินังวาปณีตาวายัทุเดสันติเกวาสัพเวทนา เนตังมั่นมา่นในสามัตคมีนะเมโสอันตติเอวเมตังเนตั้ภูตังสัมมาปัญญาญาธรรมพังยากาจิสัญญาติตานะกตาประจุปนาอัชตาวาปนิตาวาอลไรกาวาถุกมาวินาวาปนิตาวาเยตุเลสันิเกวาสภาวิญญาสภาสัญญาเนตังมั่นมา่นในสามัตคมีนะเมโสอันตัติเอวเมตังเนตั้ภูตังสัมมาปัญญาญาธรรมพังเยเกจิสังญาติตานะกตาประจุปนาอัชตาวาปนิตาวาอลไรกาวาถุกมาวินาวาปนิตาวาเยตุเลสันิเกวาสเพสังญา ในตังมะมะาในสหามัจฉมิณะเมโสอัตติเอวะมิมตังยะถาภูตังสมบัตปัญญาธาตุพังยังกินจิวิญญาณังอดีตานาคตาปจจุปังนางอชตังวาพะปิทฐาวาลาธิปาวาสุมาวาหินาวาปิตาวาเยนทุเดสันติเกว่าสัพพังวิญญาณังในตังมะมะาในสหามัจฉมิณะเมโสอัตติเอวะมิมตังยะถาภูตังสมบัตปัญญาธาตุพัง เอวังปัตสังพิคเวสตตวาอาะอริยสาวะโกรุปัตสมิพินิมินทติเวทะนยัปปีนิมินตทติสัญญา,ายัปปีนินนมินตทติสังเดียสุปีนิมินทติวิญญาณัสัมิงพินิมินทตินิพินทางวิราชติวิรากาวิมุตจติวิมุตตะสมิงวิมุตตะมิติยานมุตติขีนาชาติผวุติจังพม่าจะยังกตังกันยังนาปรังอิทธะยาติปะชานาติติอิทัามาววจารักษ์เขาว่า ອັດຕະມະນາປັນຈະວະຄິຍາພິກຄູພະຄະວະໂຕພາສິຕັງອິມະອະພິນອະພິນັນທຸງມະສະມິນຈະປະນະອຸຍພັນຍະມນັນຈະວະກູນອຸປາທາສຈຕານຈສິມດຈິສ